ใส่นิดเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่แจมอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอะไรพี่อาน่า
วันใดมาเยอะค่ะ
ใครนะ วันอะไรลูก
ไอ้
นี่ วันเกิดของพี่ปอค่ะ พาพี่ปอมาทานข้าวนะคะ
เอาให้อาหารปลาอยู่
อ๋อเขาให้อาหารปลากันอยู่ ปลาเยอะไหมคะ
เยอะ
ไหน
อ้าวอ้าว
ว้าว โอ้โหปลาเยอะมากค่ะ
จริงด้วย
เหรอ ไหนดูฮานิน
ดูฮานินฮานินให้ทีละเม็ด
อ๋อฮานินให้ทีละเม็ดเหรอคะโอ้ย เขาดูแลน้องเขาดูแลน้อง
เย่เอาหมดยังเอาอีกเอาอีกเอาอีกไหม
อ่ะอีกไหม
เอาไหมอ่ะ อันนี้ต้องให้ทีละฝา
พี่ปอให้ทีละเท่าไหร่
ปอทีละฝาให้ฮาน่าทีละฝา
<laughs> ปอให้ทีละฝา
แต่อันนี้หยิบทีละเม็ด
อ๋อ
ปลามันจะอ้วกไม่ได้
แล้วฮาน่าล่ะแล้วฮาน่าล่ะ
ฮาน่าให้ทีละหน่อย
ตอนนี้ฮานินพัฒนาแล้วนะคะแต่ก่อนนี้คือเทชุดลงหมดขวดตอนนี้ให้ทีละเม็ดเหรอลูก
ทีละเม็ด
โอ้อ้าวหัวเราะหัวเราะหัวเราะ จ้าโอเคให้เลยค่ะ เจ้าของวันเกิดนะคะ อยากกินอะไรคะ เจ้าของวันเกิดอยากกินอะไรคะ
อยากกินเค้กค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรออาหารกันนะคะ อ๋อกระดาษทิชชู่ค่ะอ๋อเช็ดปากเหรอคะ
ปลาอิ่ม
ปลาอิ่มคุณปลาบอกปลาอิ่มคนไม่อิ่มคนไม่ยอมกิน
ปลาไม่อิ่ม คำหนึ่งก็ไม่กินให้
พี่ปอสู้สู้ ไม่กระโดดนะคะ โอ้โอ้ฮันนินท่าอะไร
นะฮันโนกลัว
ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะ จ๋านั่งเลยลูกอ๋อมีปลาเหรอฮานิน โอ้โอ้โอ้ ดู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 แต่ละคน สนุกกันใหญ่ข้าวไม่กิน ทำอะไรกันคะกินข้าวอิ่มกันแล้วเหรอคะ
ไม่ได้กินสักคำครับ
ฮาน่ายังไม่กินค่ะแต่พี่ปออิ่มไปแล้วค่ะ
คำหนึ่งก็ไม่กินให้
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอขนมเค้กก่อนนะคะขนมเค้กยังไม่มาค่ะ อันนี้จะนอนกับพี่ปอเหรอ นินท่าอะไรคะ อันนี้อันนี้อันนี้ระวัง
วางเลยวางเลยน้อง
อันนี้เออเออ อะไรมาอะไรมา มาแล้วมาแล้วรอ
ไม่เป่าไม่เป่า
ฮันนี่อย่าพึ่งอย่า
ไม่ใช่วันเกิดเธอฮาน่
วันเกิดพี่อ่ะ
เบื้อง เบื้องหลังความวุ่นวายค่ะเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ปอจะไม่ได้เป่า
ไม่เป่า อานะไม่เป่านะ
อย่าเพิ่งเป่านะ
โอเคไหมเดี๋ยวก็เป่าพร้อมปอโอเคไหม
เดี๋ยวรอเป่าพร้อมพี่ปอลูก
ให้พี่เป่าก่อนเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่
อานิน
โอ้
ให้
เอ้ยอย่า
ฮานินกินก่อนเลย
ยังยังอานิน
<laughs> ดูฮานินที่กินก่อนเลย
เฮ้ย
อ๋อ แต่ละคน
อะไรเหนื่อยเหนื่อย อ่ะเต็มที่เลยอ่ะ Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
Happy Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you
you
อ้าวอีกรอบนึง
Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday to you
you Happy
Happy birthday Happy birthday Happy โอ้ยร้องกับเขาบ้างเถอะ
อ่ะพี่ปอค่ะที่ฐานก่อนลูก
เออเออยัง เอามือปัดก็ได้เออเอออันนี้
เละหมดแล้วฮานิน
อันนี้ก็ไม่อันนี้นะ
อ่ะเป่าพี่ฮานะเป่าปอปาด
เอาเปล่านะเปล่าอ่ะอันนั้นใช้มือปัดก็ได้มือปัดก็ได้พอพอแล้วให้น้องเป่าให้น้องเป่า
เออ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 ้เย
โอ เย้้
สุขสันต์วันเกิด้พี่ปอค่ะ
โอ ย หนูดูอันนี้สิหนู
ดูเค้กขอจะร้องจบนะคะ
Oh my god.
คุณหมดแล้วอ่ะอ่ะกินเลยอ่ะกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาเทียนออกให้ลูกก่อนหนูเอายานมา
อ่ะเทียนเลย มิติใหม่ของการกินเค้กนะคะ ไม่ใช้ช้อนค่ะ
อ่าอย่าจับฝานะใครไม่ใครใครใครจะกินเค้กอย่าจับฝานะ
อันนี้อร่อยไหมคะ อันนี้กินก่อนเพื่อน เอาอร่อยไหมลูกโอ้ระวังระวังด้วยเป็นเช็ดชุดพี่อีก
อ่าอย่าใช้ชุดพี่
อันนี้ฉลาดอีกแล้ว เออเอาช้อนลูกช้อนช้อน
โอ้ย ตลกฮานี่
ช้อนลูกช้อนฮานินเอาช้อนให้ฮานินหน่อยค่ะดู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 ท่านั่งก่อนดูท่านั่งกินก่อน
อันนี้อ่ะช้อน
ช้อนใหญ่มากฮานินโอ้โอเชนมั่วไปหมดแล้ว อ่ะพี่ปอกินเลย เจ้าของวันเกิด
งานนี้น่าจะเป็นเรื่องของวันเกิด
แอบถ่าย สุขสันต์วันเกิดพี่ปอหรือยังพี่ฮานะสุขสันต์วันเกิดพี่ปอก่อน
วันเกิดนะปอ
รักไหมคะรักพี่ปอไหมคะ
โอ้โหข้าวไม่กินเนาะ
เออข้าวไม่กินค่ะขนมเค้กใส่กันใหญ่ ไป bye bye กันก่อน
เดี๋ยวเราต้องหาอะไรเช็ดชุดเลยเดี๋ยวหนูเนี่ย
bye bye ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ให้พี่ปอเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะคะลูกนะ
เดี๋ยวเราต้องหาอะไรเช็ดชุดนะเดี๋ยวดูทางนี้นะหนูดูทางนี้หนูดูทางนี้
จ้ะ ดูอันนี้
แล้วก็ปาดเชื่อเลยว่าเดี๋ยวอ้วกแน่เชื่อป่ะไหม
อ๋อ
เตรียมเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะเละกันแล้วนะคะ
เนี่ยอ้วกแน่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับบ้านใกล้ๆค่ะ ไงคะอร่อยไหมคะอันนี้ อันนี้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะพี่ปอ นี่นะคะเละไปแล้ว ข้าวไม่กินค่ะ ขนมเค้กสู้ตายค่ะ เน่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 เอาไปถูพี่อ๋อไปเช็ดให้พี่เขาเช็ดให้พี่ ตะอี